สวัสดีค่ะ โตโยต้าไฮลักซ์ไทเกอร์นะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะ เชื้อเพลิงเป็นดีเซล รถสวยนะคะ รถบ้านสวยๆ สภาพเดิมๆเลยค่ะ คันนี้นะคะ โตโยต้าไฮลักซ์ไทเกอร์พีรันเนอร์ตัวสูงแท้โรงงานค่ะ ตัวนี้หายากเลยทีเดียวนะคะทุกท่าน ประหยัดน้ำมันแบบสุดเลยค่ะ เครื่องยนต์ ห้า แอล สามพัน ซีซี นะคะ เป็นรถยนต์ปี เก้าเก้า ค่ะ เครื่องดี คัสซีสวย พวงมาลัยเป็น power นะคะ แอร์เย็นฉ่ำดูภายในนะคะ สวยด้วยค่ะ ราคา หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ปกติ ระบบเบรกเป็น เอ บี เอส มาพร้อมกับถุงลมนิรภัยนะคะ ที่ประตูมีระบบเซ็นทรัลล็อกค่ะ ภายในสวยช่วงล่างดี ภาษีเต็ม พร้อมใช้งานขับขี่กันได้สบายเลยนะคะ เอกสารมีให้ครบพร้อมโอนค่ะ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เกียร์ธรรมดาน้ำมันดีเซลนะคะ ห้องเครื่องสวยๆค่ะหน้าเดิมๆ ท่านใดสนใจรถกระบะคันนี้นะคะ ไปดูรถไปทดลองขับได้ที่จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ เบอร์โทรผู้ขายใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ เน้นติดต่อกันโดยตรงค่ะ นัดหมายไปดูไปทดลองขับด้วยตนเอง เพื่อประกอบการตัดสินใจที่ดีที่สุดนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ